สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาพูดคุยเกี่ยวกับจังหวะเข้าเมื่อวานนิดนึงนะครับผมก็ เมื่อวานโอ้โห spread กว้างไม่ได้เทรดไม่พอนะแผ่นดินไหวอีกโอ้โห เรียบร้อยเลยนี่เมื่อวานผมกะจะเข้า short เนี่ย น่าได้ประมาณร้อยนิดๆร้อยสิบร้อยจุดอะไรเงี้ย อืมช็อตนี้นะครับผม แล้วพอผมเห็น spread แบบตรงเนี้ยสี่สิบผมแบบ โอ้ ไม่ดูละ เขาเริ่มมาเออ spread เริ่มกลับมาปรับปกติช่วงบ่ายโมงนะครับ ประมาณบ่ายโมงพอดีนะ แล้วก็มีจังหวะเข้าอีกช็อตหนึ่งแต่ว่า ผมเซ็งเซ็ง spread แล้วไง เนี่ยพลาดจุดเข้าก็ก็เลยไม่ได้ดูแล้ว ตรงนี้สรุปก็มีจังหวะเข้าอีกช็อตหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้เข้าไปก็อด ส่วนเมื่อวานพี่มินดิก้านะมีเข้าช็อตเอ่อ ช็อตนี้ไป แต่เขาน่าจะไม่ได้ปิดนะครับ ก็โดน stop loss ไปนะครับผมประมาณร้อยจุด แล้วก็มีจังหวะเข้าช็อตนี้อีกทีหนึ่ง เนี่ยเข้าบริเวณนี้นะครับ ให้เขาลงมาประมาณ สี่ร้อย จุดนะครับ เขาก็ปิดจังหวะนี้ที่เขาปิดเพราะว่า ซ้ายมือนะครับมีแนวรับแล้วก็มี trend line ขาขึ้นนะครับ ก็ปิดไปก่อน ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นไปก่อนนะครับผม แต่ สี่ร้อย จุดก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ และจังหวะที่ว้าวที่สุดทำเอาผมนอนไม่หลับ ผมนอนคิดทั้งคืนเลยโหเข้าไปได้ไงวะ นี่ครับช็อตนี้ ถ้าเราดู time frame สามสิบนาทีอะ เนี่ย ปลายไส้ตรงเนี้ย เนี่ยจะเห็นว่าจังหวะเข้าของพี่เขานะครับ จะเป็น trend line ขาขึ้น อันนี้ trend line time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ซ้ายมือเป็นแบบโซนแนวรับ สามสิบ นาที เขาก็ถือ stop loss ประมาณ สองร้อยห้าสิบ จุด ไม่เกิน สองร้อย จุดเนี่ยเขาก็ถือมาปิดพันจุด จังหวะนี้เขาถือมาถึงตรงนี้เพราะว่าทางด้านซ้ายมือมี เอ่อเป็นแนวต้าน time frame เอช หนึ่ง นะครับ จากที่ผมสังเกตนะครับ เขาชอบ ไปปิดบริเวณแนวต้าน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ เนี่ย บวกกับมีไส้ เนี่ยเขาจะชอบปิดบริเวณ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ เขาจะชอบถือแบบมั่นใจอะไรเงี้ย ก็เป็นจังหวะของเข้าของพี่เขานะครับ ส่วนนี้ผมก็เอารูปมาให้ดูนะครับว่า <laughs> spread สี่สิบ ทอง โอ้โห เนี่ยไอเส้นขาวๆเนี่ยคือผม ให้ดูแล้วว่าผมจะเข้าช็อตเนี่ย เนี่ยแล้วก็วิ่ง impulse ไปเรียบร้อยนะผม เซ็งเลย ปิดจอเลย แล้วก็มาพลาดอีกช็อตหนึ่งสรุปเมื่อวานไม่เทรดแล้ว แผ่นดินไหว พอพลาดเสร็จแผ่นดินไหวเรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมก็ไปฝึกซ้อมแกะจุดเข้า impulse อาจารย์เพิ่มนะครับ แล้วก็จุดสวิงของพี่มินติก้าเพิ่มนะครับ ขอให้พี่ๆทุกคน ปลอดภัยนะครับผม ก็พบกันใหม่วันจันทร์นะครับผมครับ